ระวังอ้วน ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วบ่ เป็นแล้วหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว อ้วนไปใช่มาเนี่ย ไปเล่นน้ำตกบ่ โอ้ สุดยอดนี่เลยเป็นไรทั้งนั้น นี่ บัฟฟาโล
ยายนอนมันมันโคตรหลายกล้วย
มาอ้วนไปลงไป พักกันเดียวขึ้นมาให้ได้มัน
โอ้ยเดี๋ยวจะถึงมาบาดนี้ ไปส่งเพิ่นเลยขึ้นมาใหม่เลยใช่บ่ ตรงครับตรง เอามากินรีวิวการเฮ็ดตรง <coughs> สู้ๆเบิ่งครับพี่น้อง อีกหนึ่งอุปกรณ์การจับปลาจำวิถีชาวบ้าน นี่มื้อนี้เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่าการจับปลาด้วย อุปกรณ์แบบนี้เฮิรนหยังตรง แม่นบ่ก็
แม่
<laughs> ตรง
เฮ็ดบ่เป็นนี่กัน
ตรง
เกิดมานี่แหละเที่ยแรกครับ
ครั้งแรกครั้งแรกติมันต้องมีครั้งแรก ฤดูฝนมาอืมน้ำมาจังซี่กะ หาแนวมาดักปลาแบบนี้เฮิรนตรง
เราก็ต้องหาปลา
อ่าหาเฮิรนตรง สมมุติฝนตกมา อันเฮิรนไปตรงน้ำนั่นน่ะเนี่ยมาตรงเอาเนี่ยก็สิกะว่าสิมาตรงเอาปูปลาแล้วนี่
ว่ายน้ำ ตรงป่า
ตรงตรง
ยกด่างไงเนี่ยข้างหลัง
จุดๆใส่
เออ
ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วบ่ เป็นแล้วหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว อ้วนไปใช่มาเนี่ย ไปเล่นน้ำตกบ่ โอ้ สุดยอดนี่เลยเป็นไรทั้งนั้น แหม ระวังอ้วน น้ำพัดไปดิ เอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาเอาเอาอ้วน กลับมา